อบอุ่นมากลุงเคนเปิดบ้านต้อนรับสายฟ้าพายุน้องเกล รักมากเหมือนลูกแท้ๆ ทำอะไรก็ดูน่ารักน่าเอ็นดูไปซะหมดเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเกล ทายาทบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์ ลูกสาวคนเล็กของซุปตาสาวชมพู่อารยา และนักธุรกิจหนุ่มน็อตวิศรุต ซึ่งใครได้อยู่ใกล้เนี่ยก็ต้องโดนตกไปเต็มๆ ไม่เว้นแม้แต่ครอบครัวเคนธีรเดชและหน่อยบุษกร ที่ล่าสุดนั้นได้เปิดบ้านต้อนรับคู่แฝดสายฟ้าพายุ และสาวน้อยแอบิเกล ซึ่งงานเนี้ยลุงป้าแฮปปี้กว่าใคร มีเด็กๆมาเล่นเต็มบ้าน โดยเฉพาะลุงเคนเนี่ยเสียงสองเสียงสามก็มา อบอุ่นน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ พร้อมระบุว่ากิจกรรมวันศุกร์สนุกสุดๆทุกคน
เอ้ยโอ้โห เยี่ยมเลยอ่ะ อันนี้อะไรครับเนี่ย โอ้
ดูจากภาพแล้วเด็กๆเนี่ยต้องชอบและรักบ้านลุงเคนป้าหน่อยมากๆแน่เลยล่ะค่ะ เพราะมาทีไรก็มีแต่ความสุขสนุกกันน่าดู และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ